สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ พัสดุตีกลับนะคะ เป็นของน้องจากภูเก็ตน้องคนนี้ทักไลน์กลับมาด้วยนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจากอุตรดิตถ์ค่ะ ก็จะมีเป็นซูชิสีส้มนะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็หัวไชเท้านะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็เป็นนี่เลยปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นตัวในวันพีซนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็นมังคุดนะคะ มังคุดสีชมพูนะสี่ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นครัวซองเกียวนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็กล้วยนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นมินิแครกเกอร์หนึ่งชิ้น แล้วก็มินิบันเหลืองนะคะสองชิ้น มินิบันขาวนะ อีกห้าชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการค่ะ ก็จะเป็นเค้ก rainbow panda นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีค่ะ อย่างแรกจะเป็น hand spinner แบบมีลายนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นแบบธรรมดานะคะสองชิ้น มีเงินทอนด้านในด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นเค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครพนมนะคะ ก็จะมีเป็นปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เต่าจัมโบ้นะคะหนึ่งปังแผ่นนะคะ แล้วก็มินิแครกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ ก็เป็นนี่เลยสตรอเบอรี่พับนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากพังงานะคะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดสองชุด แล้วก็ปังปอนคาบินะคะสองชิ้น medium bun หน้าตลกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนนะคะ กับกระดาษโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็เป็นจัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลานะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็น yamroll นะคะสองชิ้น พริกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มันฝรั่งสี เป็ดนะคะ โดนัทมิกกี้เมาส์ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนนะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีเป็นปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น เต่าจัมโบ้นะคะ มินิบันขาวนะคะสามชิ้น แล้วก็เป็นโดนัทมิกกี้นะคะ อีกสองชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลาค่ะ ก็เป็นนี่นะคะ ซูชิสีส้มนะคะหนึ่งแล้วก็หัวไชเท้าหนึ่งชิ้น ปังปอนคาบิด้วยนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น เต่าจัมโบ้แล้วก็มะม่วงนะคะ ลูกเจี๊ยบ มังคุดสีชมพู ปลาโลมานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกานะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะ ชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นซูชิสีส้มนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็หมียัมมี่แบร์นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นจัมโบ้ซาลาเปานะคะหนึ่งชิ้นค่ะ ตัวลิลาคุมะสีชมพูนะคะ นกฮูก แล้วก็คิตตี้ใส่แว่นนะคะ ช็อกโกแลตบาร์ พริกนะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็นี่นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะรสคิตตี้ แล้วก็เป็นตัวนางฟ้านะคะ yamroll นะ medium bun หน้ากระต่าย แล้วก็เป็น mini bun ขานะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากอำนาจเจริญนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะครัวซองจัมโบ้ค่ะหนึ่งชิ้น เค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะ แพนกวิน แล้วก็เป็นปังแผ่นสีเหลืองนะคะ ปังปอนคาบิ แล้วก็เป็ดใส่หมวกนะคะ นี่นะจะเป็นเป็ดใส่หมวกสองชิ้น อันนี้จะมีเป็นสมุดโน้ตกับดินสอกดแกนนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะคะชื่อลายนะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นพุดดิ้งนะคะ นี่นะคะพุดดิ้งหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นปังปอนคาบินะคะ ปลาโลมานะ แล้วก็ hand spinner นะคะ แบบเงานะคะ แบบมีลายมีไฟ แล้วก็เป็นแบบมีไฟแต่ว่าไม่มีลายนะคะ แบบธรรมดาด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ ก็จะเป็นปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ฟันสับปะรดนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบสี่ คนมากๆเลยนะคะ